สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมกุ๊กปุ๊ครับ ห่างหายไปนานแล้วครับ เพราะว่าไม่มีเวลามาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ก่อนอันนี้ก็ต้องซ่อมแซมโรงเรือนใหม่นะครับทำใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่นิดหน่อยอะไรอันเพราะโดนฝนเข้าไปนะครับ ก็เลย ไม่ได้ปลูกอะไรก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอนะครับ ส่วนเคลเนี่ยผมปลูกไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกแล้วเนี่ยเราไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องมาเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยเริ่มชอบ แล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วยนะครับ ผมก็เอาเคลล็อตนี้มาใส่ปลูกไว้ในโรงเรือนที่มีมุ้งนะฮะช่วยได้เยอะครับ มันจะ ลดเรื่องการมีหนอนมากัดกินใบนะครับ เพราะว่าแมลงมันมา ไข่ไม่ได้นะครับ ก็ดีครับ ต้นก็นี่ตัดกินไปหลายรอบแล้วนะครับ ตัดไปหลายรอบแล้วใบ โอเคนะฮะสมบูรณ์มาก นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเคลไดโนมั้งอะไรไดโนเสาร์อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ใบก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่ตัดไปแต่ผมยังไม่ได้ลองทานดูเลยนะ แต่กินเคยลองกินสดๆดูแล้วก็โอเคฮะ อร่อยดี นะครับ เนี่ยด้านสวิตชาร์จนี่เหมือนกันนะครับ ก็ปลูกแค่นี้เองสวิตชาร์จนะครับ ลองดูฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้ใช้สารเคมีก็งามขนาดนี้ก็โอเคแล้วฮะ สำหรับคนที่ปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะครับ แนะนำครับปลูกได้เลยครับ เพราะว่าราคามันแพงครับถ้าไปซื้อข้างนอกนะฮะ นี่ผมยังขายให้ครูเขาเนี่ย ก็ประมาณโลละ100เองนะครับ ส่วนบางทีก็ตัดไปกินเองยำอร่อยมาก ผัดน้ำมันหอยยังไม่เคยลองฮะเขาว่าอร่อยเดี๋ยวผมพาไปดู แปลงผักสลัดนะครับ แต่ว่าเป็นผักสลัดที่ผมปลูกกับน้ำแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผักสลัดผมก็จะเหลือ แค่2แปลงนะครับ เป็นแปลงน้ำล้วนๆนะครับ แปลงนี้นะครับกับแปลงนั้นนะครับ ด้านนั้นจะไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ปัญหาที่ยังเหมือนเดิมคือยังไม่ค่อยโดนแดดก็จะเป็นพวก Red Oak Red Cos นะครับ ไว้ด้านในเลยโดนแสงช้าก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถ้าเอาพวกตระกูลกรีนเนี่ยไปไว้ด้านในเนี่ยแปลงในเนี่ยมันโดนแสงน้อยนะผักจะยืดครับ ผมก็เลยเอากรีนเนี่ยมาไว้ด้านนอกนะครับมี green oak กับ green สลัด cos นะครับ ไว้ด้านนอก ก็ดีครับ แล้วก็ต้องปลูกเว้นนิดนึงเพราะเอิญผมทำแปลงถี่ไปหน่อย ก็เลยต้อง เว้นระยะนิดนึงนะครับ ระยะต่อต้นนี่ยังใกล้ไปเลยนะครับ ปลูกแบบนี้ผมทำงานสบายครับ ไม่เหนื่อย ถ้าปลูกแปลงดินเยอะๆนี่สุขภาพของผมเองก็ไม่ไหวครับ ปวดหลังนะครับ เวลาผสมดิน อะไรก็ปวดหลังนะครับ ส่วนคนที่ปลูกที่บ้านนะครับ ท่านใดที่ปลูกที่บ้านแบบ ไม่เยอะนะครับ ก็ปลูกกระถางก็ได้ครับ ผมว่านะครับ ลงกระถางก็ได้ ของผมนี่มันเยอะนะครับ ลงทีก็ ทั้งแปลงแล้วก็เบ็ดเสร็จก็เป็นพันๆต้นนี้ก็เหนื่อยครับ แปลงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ส่วนขั้นตอนการปลูกการทำผมไม่ค่อยมีเวลานะครับที่จะมานั่งถ่ายเอาแค่มาทำเสร็จแล้วแบบนี้ดีกว่านะครับ ลองดูนะครับหรือว่าใครจะลองเอาไปทำแบบแปลงข้างบ้านประมาณแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ยากครับแบบนี้อยู่ มันดูแลง่ายครับ ปลูกกับน้ำเนี่ยหนึ่งดูแลง่ายสองผักโตเร็วโตดีนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ สวยๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูแปลงเคลอีกแปลงนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นเคลล็อตแรกๆนะครับตอนนี้เหลือประมาณ10กว่าต้นนะครับจากปลูกไว้ประมาณ20นะครับก็จะมีเรื่องโรคเหมือนกับว่าต้นมันเริ่ม เหมือนจะเป็นรากเน่าอะครับ ก็ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าจะทำยังไงนะฮะ แปลงนี้ที่ไว้ข้างนอกเนี่ยจะมีพวกหนอนเยอะนะครับจะมีบ้างนะครับฉีดน้ำหมักไล่ก็ไม่ค่อยไปแล้วครับต้องเดินบี้แล้วครับ นั่นแหละครับปัญหาหนึ่งของเคลนะครับ ด้านนี้เป็นพริกหวานนะครับเก็บไปแล้วครับเก็บไปหลายลูกแล้วนะครับ ประมาณแบบนี้นี่ลูกเล็กแล้วนะครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆผมเก็บไปทานแล้วอร่อยมากหวานกรอบครับ ปลูกง่ายดีไม่มีอะไรระวังเรื่องมดกับเพลี้ยแค่นั้นเองครับ มาดูด้านนี้หน่อยครับก็เป็นมะเขือยาวม่วงนะครับยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ติดลูกจะมีติดที่ได้ลุ้นก็ลูกนี้ครับแต่ว่าไม่รู้จะม่วงหรือเปล่านะครับ งามอยู่ครับ เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับใช้ปุ๋ย ชีวภาพหมดเลยแล้วก็ปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ นะครับทั้งสวนเลยไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ กินได้ปลอดภัยโอเคครับมาอัปเดตในแปลงผักเรานิดนึงผมหยุดไปนานนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับสวัสดีครับ